สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับแม่หมอ Fairy Tarot แห่งแอป aดวงนะคะ วันนี้นะคะแม่หมอจะมีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกนะคะ เป็น pickacard เกี่ยวกับเรื่องเนื้อคู่ของคุณจะเป็นแบบไหนนะคะ กติกามีง่ายๆเลยก็คือเพียงแค่คุณตั้งจิตอธิษฐานนะคะ เลือกไพ่1ใน4กองที่แม่หมอได้เรียงเอาไว้ให้นะคะ จากนั้นนะคะ รอฟังคำทำนายจากแม่หมอนะคะงั้นเรามาร่วมเล่นสนุกกันเลยดีกว่านะคะ โอเคค่ะ งั้นเรามาดูไพ่กองที่1กันเลยนะคะ สำหรับไพ่กองที่1นะคะ เขาคนนี้นะคะเป็นคนที่จริงจังกับความรักมากๆเลยนะ เพราะในอดีตเนี่ยเขาเคยผิดหวังจากเรื่องของความรักมาก่อน เลยทำให้เขาเนี่ยเป็นคนที่รักคนยาก หรือถ้าหากเขาเนี่ยได้รักกับใครเนี่ยเขาก็จะทุ่มความรักนั้นอย่างสุดเต็มที่หรือสุดพลังของเขาเลยแหละ แต่ถ้าหากวันใดที่คุณทำให้เขาเสียใจหรือผิดหวัง เขาพร้อมที่จะเดินจากคุณไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ เพราะเขาถือว่าเขาเนี่ยได้ทำหน้าที่นั้นอย่างเต็มที่แล้ว ต่อมานะคะเรามาดูไพ่กองที่2กันเลยดีกว่านะคะ ว่าเขาคนนั้นเนี่ยมีลักษณะแบบไหนนะคะ เขาคนนี้นะคะเป็นคนที่รักน้อยๆแต่รักนานๆเลยนะ ถึงภายนอกเขาเนี่ยจะดูโหดแต่ภายในจิตใจของเขาเนี่ยอยู่ในโหมดมุ้งมิ้งฟุ้งฟริ้งสุดๆไปเลย ถึงเขาเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยบอกรักออกสื่อสักเท่าไหร่ แต่พอเวลาที่เขาอยู่กับคุณเพียง2ต่อ2 เขาก็จะแสดงออกอย่างชัดเจนเลยว่าเขารักและแคร์คุณมากๆนะคะ มุมมองทัศนคติความรักของเขาเนี่ยเขามองในแง่บวกอยู่เสมอเลยนะ ต่อให้คุณเนี่ยทำให้เขาเสียใจ เขาก็พร้อมและยินดีที่จะให้โอกาสคุณได้แก้ไขในข้อเสียนั้นๆนะคะ ต่อมานะคะไพ่กองที่3นะคะ เขาคนนี้นะคะเป็นคนที่ช่างเลือกและช่างสังเกตนะคะ เขาคนนี้นะคะภายนอกเขาจะเป็นคนที่ดูนิ่งๆใจดีใจดีหน่อย แต่ข้างในของเขาเนี่ยเป็นคนที่เด็ดขาดตรงไปตรงมา ชอบก็บอกว่าชอบรักก็บอกว่ารักเกลียดก็คือว่าเกลียดนะคะ ถ้าหากเขาคิดจะจริงจังกับใครเนี่ย เขาจะเข้าไปหาหรือเข้าไปลุยจีบคนนั้นก่อนเลย เขาจะไม่รีรอหรือว่ารอจังหวะดีๆอะไร เป็นคนที่แบบนิ่งๆแต่ลุยทุกสถานการณ์นะคะ ถ้าหากเขาเนี่ยได้เรียนรู้ถึงนิสัยใจคอของคนคนนั้นแล้วที่เขาเนี่ยเลือกแล้วเนี่ย ถ้ามันเป็นไปตามที่เขาต้องการอ่ะ เขาพร้อมที่จะเดินออกมาแบบนิ่งๆเงียบๆแล้วหายไปแบบไม่มีวันกลับมาเลยนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครเลือกได้ไพ่กองเนี่ยคุณต้องมีนิสัยเจ้าระเบียบ และเป็นคนที่มีเหตุผลในระดับหนึ่งเลยนะ ถึงจะชนะใจและมัดใจเขาได้นะคะ กองที่4นะคะ เขาคนนี้นะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดให้ใครต่อใครเข้าหาอยากเข้าหาเขานะคะเขาคนนี้นะคะเป็นคนที่ เวลาพูดกับใครเนี่ยใครก็อยากจะคารมของเขาค่อนข้างดีเลยแหละแน่นอนว่าเขาคนนี้นะคะดูเหมือนเป็นคนเจ้าชู้นะแต่จริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นคนที่รักใครคบกับใครเนี่ยคบแค่เพียงคนเดียวและรักคนคนนั้นมากๆเลยแหละเขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดเยอะหรือไม่ค่อยอธิบายอะไรถ้าหากว่าเรากับเขาทะเลาะกัน เขาเป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียดทุกๆเรื่องของคนรักและที่สำคัญเลยนะเวลามีปัญหาหรือว่าทะเลาะกันเนี่ยเขาจะไม่ปล่อยให้เราอ่ะผิดใจหรือว่าทะเลาะกันข้ามวันเขาค่อนข้างที่จะแคร์คุณมากๆเลยนะคะคนคนนี้ จบไปแล้วนะคะสำหรับ pickacard นะคะในหัวข้อเนื้อคู่ของคุณเป็นแบบไหนนะคะอย่าลืมนะคะติดตามแม่หมอ Fairy Tarot ในช่อง YouTube Channel นะคะกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ด้วยนะและที่สำคัญเลยโหลดแอปพลิเคชัน aดวงด้วยนะคะจะได้พบแม่หมอและนักพยากรณ์หลายๆท่านอีกกว่า 3,000 ท่านเลยนะวันนี้แม่หมอขอตัวลาไปก่อนนะคะและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะโอเคค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
แก หึ กูว่าไพ่ประจำวันแอปเนี้ยแม่นมากเลยเว้ย
เฮ้ยไหนลองดูดิ แอปนี้ปะ
เออ
ไหนดูสิ ฉันเปิดแล้วนะ ฉันได้ไพ่ King of Swords ว่ะแก
อืม
แล้วแกได้อะไรอ่ะ
Queen of Cup ว่ะ
เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ
เปิดไพ่ประจำวัน
งมงายว่ะด้วยดิ ซิมซีก็มีว่ะขอลองหน่อยดิ เฮ้ย ไม่ตรงว่ะผมไม่ feel เลยลองใหม่ดิ ระวังจะทะเลาะกับเพื่อนอย่างรุนแรงโอ้โหไม่ตรงเลย เพื่อนจะคอยเป็นกำลังใจคอยช่วยให้ผ่านอุปสรรคไปได้เนี่ยต้องอย่างนี้ตรงละสบายใจ
อะไรวะ